คนเยอะนะ วันนี้คนเยอะ
ถ่ายกับบูน่าด้วยไง
ถูก อะไรนะ ล้างดิ ล้างดิ โบ
ถูกหวยอะไรล่ะเหม็น
อะไรเนี่ยโอ้โห
น้ำล้าง
คนดีกว่าเยี่ยวคนนะ
ไม่ไหวอ่ะ
ที่เขาให้ลูกของเรา
ใช่ใช่
บ๊ายบายเจ๊เหน่งแปะมือนะจะไม่มาแล้ว
ขอให้โชคดี
ไม่งานอะไรมาปะ
ถ่ายโฆษณา
เฮ้ยจริงว่าอะไร
High speed internet ครับ
จริงดิว่าแล้วว่ามีงาน
เดียว อันนี้เป็นถ่าย ad เฉยๆเดี๋ยวมีหนัง
พี่โอ๋
พี่ปิ๊กพี่ปิ๊กจอดรถไว้ไหน
นู่นนู่น
แล้วบูน่าไปไหน
ไกลมาก
เมื่อวานเมื่อวานพาไปถ่ายออโต้นิ่งเหรอ
มาที่รถนี่แหละ
โอ้ยไม่เห็นรู้เลย
เออว่ะพี่ป่าไม่ทันว่ะ
ไหนนะ
เออว่ะพี่ป่าไม่ทันว่ะ
ไม่เห็นบอกออกมาตั้งนาน
ไหนนะ นี่เหรอ
บอกพี่ป่าว่าไม่ต้องมาแล้ว ถึงไหนแล้ว อ้าว เสร็จแล้วขึ้นรถแล้ว ตอน ตอน ตะโกนทักทายพี่ป่า
ไม่ทันหรอ
สวัสดีครับ
โสว่ะ
ได้ยินไหม สวัสดีครับแล้วนะ จะรอเหรอ เลี้ยวเข้าบ้านไปเถอะ
ครับ พี่เมีย
คลองประปาข้างในคือ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
อ๋อก็นั่นน่ะสิก็นี่ขึ้นรถแล้วพี่ป๋า
ต่อไป
ไม่ทันแล้วพี่ตา
เออแต่พี่ป๋าเลี้ยวซ้ายก็ถึงบ้าน
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวกินเลยเรากินส้มตำเดี๋ยวเรากินส้มตำร้านนั้นน่ะร้าน
ดี
ร้านปากซอย
อะไรป่ะ
อ่าอ่านึกออกใช่ไหมก่อนถึงวัดนาวงศ์หน่อย
อ๋อเสร็จแล้ว
จ้ะโอเค โอเค
ขอบคุณของลงนะ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อจ้ะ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 
ตอนเต็มเต็มรถเลย
โอเค โอเค
อ๋อ
ของเต็มรถ
อ๋อ
ครับครับครับ
อะไร
ตอน พี่จ๋าบอกว่าในเมืองรถติดมาก
ไปทางด่วนใช่ไหมครับ
เอ่อน่าจะเป็นทั่วไป
ทั้งหมด
โบกลับเองนะไม่ต้องมาขึ้นรถ
ไปขนมกันก่อนนะลูก
ใครจะพกผงซักฟอกในรถเนี่ย
แล้วโบขึ้นรถใครกลับอ่ะ
เออโบกลับเอง
ขึ้นสองแถวนะ
รถใครกลับ
ตอนแรกกับบ้านคิดถึงนะไม่ได้เจอกันหลายวัน
คิดถึงทุกคนครับทุกคน
เจอกันอีกทีวันอาทิตย์
เจอกันโคราช
วันอาทิตย์เจอกัน
อาทิตย์นะครับ
เจนทีข้างเคียงจบเมื่อไหร่นะ
อาทิตย์หน้า
ไม่รู้อ่ะ
อาทิตย์หน้าวันที่สอง
วันที่สองมิถุนา
วันที่สองไงฮะเหลือกี่วันน่ะ
จ้ะ เหลืออีกสี่วัน
เออแต่ก็ใกล้จบแล้วเร็วมาก
อ่ะช่วยนับให้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ขอบคุณครับ
ก็อีกสามวันไง
สี่วันเออ
อืมก็สี่วัน
กลับไปได้เลยพูดรายงานสดแต่วันนี้ไม่ค่อยมีตอนออก
กล้องดาวนี่เจ๋งว่ามี
ไม่ออก
ใช่วันนี้ไม่มีต้น
ไฟด้วยอ่ะ
อ่าเหรอ
เมื่อวานเมื่อวานมดขึ้นอ่ะเมื่อวาน วันนี้มีน้อย
ดีแล้วผัดผัดกัน
เมื่อวานมีเยอะ
โอเค
สวัสดีครับพี่ของข้าง
บายค่ะ
วันไหนมีงานวันไหนมีงานแทรกลงบอกด้วยนะไม่อยากอยู่บ้าน
ฮะ เพลงอะไร เลือกแล้วเลือกแล้ว
เพลงอะไรอ่ะ
ใช่ไม่บอก
ไม่บอก
โอ้
โอเค